สี่ประตูราคาเท่ากับวันนี้ครับพบกันหน่อยครับผมวันนี้ผมแบงค์ซิโต้ครับประจัดพิเศษให้ครับสำหรับ Isuzu D-Max สี่ประตูอ่าจัดทรงลงแม็กยีราฟแคระนะใครชอบตัวสูงแต่อยากได้ตัวเตี้ยครับ จัดไปครับลูกค้าจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ครับมาดูกันเลยมานี่ครับผมคันนี้นะโอ้โหดูครับไฟหน้าอย่างชัดเจนครับว่าเป็นตัวท็อปนะ แอล อี ดี เอ นะครับผม Daytime Running Light นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับไฟตัดหมอกครบชุดนะนี่ครับกระจังหน้าครับกระจังหน้าโครเมียมครับเทียบเลยนะครับ Isuzu D-Max ครับอันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า โอ้โหดูด้านข้างหน่อยครับเห็นไหมคันนี้นะ จัดทรงมาแม็กครับแม็กใหม่ยางใหม่นะเรียบร้อยคันนี้นะครับนี่เลย นะแม็กขอบสิบแปดคันนี้ครับยางปียี่สิบสามชัดเจนมาพร้อมรถครับโช้คเดิมดูกันหน่อยครับ ซุ้มล้อเดิมโช้คเดิมนะอ่านี่ครับอย่างสวยเลยคันนี้นะครับแม็กสิบแปดดิสเบรกพร้อมคันนี้ครับสภาพเดิมเยี่ยมครับอ่ะขึ้นมาหน่อยครับผมมีมานะ หูช้างครับนี่ครับนี่เห็นชัดเจนนะครับว่า หูช้างจะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ เป็นดีไซน์เขาเลย มีบันไดข้างครับเห็นไหมครับตัวเตี้ยนะแต่บันไดข้างเสริมมาเรียบร้อยจากศูนย์โรงงานนี้เลยครับมาเดี๋ยวมาดูภายในกันหน่อยนะครับนี่เลย สำหรับคันนี้ครับมาดูโครงสร้างกันหน่อยนะชัดเจนนะลูกค้า นี่ครับดูน็อตข้างในครับน็อตภายในนะ เห็นไหมครับจะเห็นนะชัดเจนว่าน็อตตัวนี้นะไม่มีขยับครับน็อตเดิมจากศูนย์โรงงานทีเดียวนะคันนี้นะ อ่านี่ที่วางแก้วครับใส่แก้ววางแก้วได้สะดวกสบายครับ อ่านี่ครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผมโครงสร้างครับดูน็อตกันหน่อย น็อตมีสี่จุดนะโครงสร้างหลักตรงกลางนะครับดูครับทุกจุดนะไม่มีการขันเกิดขึ้นครับสภาพเดิมครับ อ่าโครงสร้างเม็ดอาร์ตครับดูกันหน่อยครับ นี่ครับเม็ดอาร์ตนะ ชัดเจนครับเม็ดอาร์ตนะเม็ดอาร์ตเดิมครับผมรีวิวให้เต็มๆเลยว่าเดิมทั้งคันนะ สภาพไม่เคยเก็บสีมาก่อนนะครับ ด้านหลังก็ดูกันหน่อยครับ ด้านหลังนี่เลยครับโอ้โหนี่ครับเห็นที่นั่งนะที่นั่งกว้างมากครับคันนี้ มีเบาะผ้ากำมะหยี่นะลูกค้าเย็นสบายเป็นด้ายขาวครับคันนี้ ออปชั่นครบชุดแน่นอนนะนั่งสะดวกสบายครับเจ็ดที่นั่งเจ็ดสี่ที่นั่งนะครับนี่เลย เป็นอาร์ด้านหลังครับมาดูกันหน่อย นี่ครับชัดเจนไหมครับ เป็นอาร์ด้านหลังนะ ครบครับทุกจุดเลย warranty ครับไม่เคยเก็บสีมาก่อนคันนี้นะสภาพเดิมครับสวยๆนี้สีเทาลาโบด้วยตัวนี้ใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ <coughs> ใช้ดีเซล นะครับวันนี้ เติม วี สิบไปเลยครับ มีครับโช้คหลังนะจะเป็นตัวที่โหลดมาแล้วจากปกติเป็นตัวสูงนะครับจะเป็นตัวเตี้ยลงมา อ่าแม็กขอบสิบแปดเหมือนเดิมครับนี่ ยางนะครับแม็กเรซิ่งเหมือนเดิมครับสวยๆเลยกระบะ liner ครับชัดเจนนะ liner คันนี้ไม่เคยใส่ liner มาด้วยครับใครอยากได้ liner ใส่ให้ปกติเลยครับผม ด้านท้ายครับจะเป็นไฟไฟ แอล อี ดี อ่าไฟท้าย แอล อี ดี นะมีไปด้านหลังครับ มาด้านหลังนี่สีเขาจะตรงกับสีตัวถังรถเลยนะครับตัวรถเลยเพราะว่ามาจากศูนย์โรงงาน มีกล้องมองหลังให้ลูกค้าด้วยนะครับ ด้านท้ายชัดเจนครับนี่เลย ไม่เคยบรรทุกหนักมาก่อนนะสภาพเดิมครับใครอยากได้กระบะเนอร์จัดให้ใครไม่อยากใส่ก็จัดให้ครับ เนี่ยเห็นไหมครับลูกค้าความคุ้มค่าของอันนี้นะสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้ครับนี่ไฟ แอล อี ดี นะ ดี ดี ไอ หนึ่งจุดเก้า ครับ นี่ครับดู ด้านล่างกันหน่อยช่วงล่างนะเห็นไหมว่าช่วงล่างนะเป็นสภาพที่ทำปรับมาให้เรียบร้อยเป็นทรงเตี้ยนะครับใครชอบตัวสูงไอ้เตี้ยก็จัดคันนี้ไปเลย นะครับแม็กขอบ สองห้าห้า ทับ ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับแม็กใหม่ยังใหม่พร้อมเรียบร้อยนะ คันนี้นะครับอ่ะมาดูห้องโดยสารด้านขวาหน่อยครับดูน็อตครับน็อตกันหน่อย เป็นไงบ้างเห็นไหมครับทุกจุดนะไม่มีการถอดมาก่อนนะสภาพเดิมครับ หรือไม่นานครับเห็นไหมครับ ชัดเจนนะว่าโครงสร้างเดิมครับไม่มีพลิกความพลิกคว่ำมาก่อน เนี่ยสวยๆขนาดนี้ครับ เห็นชัดเจนครับว่าคันนี้เป็นรถที่แบบว่าออกป้ายแดงราคาอยู่ที่แปดแสนกว่าบาทวันนี้เดี๋ยวผมขายพิเศษให้รอดูท้ายคลิปครับ เนี่ยอ่ะแอร์อยู่นี่เลยครับภายในนะครับผมนี่เลย พวงมาลัยครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย power นะครับอ่าสามารถควบคุมหน้าจอได้หน้าจอมันก็มองหลังครับระบบเกียร์ ระบบเกียร์มีทั้งหมดนะครับเจ็ดเกียร์นะ อ่าเกียร์ R เกียร์ถอยนะครับผมหกเกียร์เกียร์เดินหน้านะเกียร์ถอยปกติครับ พวงมาลัยครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย power นะครับอ่าสามารถควบคุมหน้าจอได้หน้าจอมันก็มองหลังครับระบบเกียร์ ระบบเกียร์มีทั้งหมดนะครับเจ็ดเกียร์นะ อ่าเกียร์ R เกียร์ถอยนะครับผมหกเกียร์เกียร์เดินหน้านะเกียร์ถอยปกติครับ นี่เลยไม่แค่สองหมื่นกิโล คันนี้ไม่แค่สองหมื่นกิโลนะรถปียี่สิบสามคันนี้นะครับจะสวยกิ๊บๆแบบนี้เลย แอล ดี เอ นะครับแผ่นเพจครบชั้นครบชุดนะ อ่ะ นี่ครับตัวนี้เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับผม อ่าปรับโหมดไฟฟ้านะ น็อตด้านซ้ายครับด้านขวาดูกันหน่อยครับขยับดูหน่อยเห็นไหมครับน็อตเดิมนะสภาพน็อตเดิมครับไม่มีการขันทำสีมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างหลักกันก่อนข้างหน้านะครับเครื่องยนต์เป็นไงบ้าง นะครับคันนี้ครับนี่ฝากระโปรงครับ ดูกันหน่อยครับความเนี้ยบของเขานะไม่มีรอยขีดข่วนนะครับผมคันนี้ อ่ะ มาจัดกันหน่อยครับนี่เลยโอ้โหเครื่องยนต์ครับใหม่กริบเลยทีเดียวนะ ขั้นตอนแรกครับดูฝากระโปรงก่อน อ่าฝากระโปรงนะครับด้านด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมครับว่าสายด้านซ้ายนะลูกค้าไม่มีนะ ไม่มีรอยขันมานะครับนี่เลยสภาพเดิมนะครับผม อ่ารอยทำสีด้านซ้ายหน้าไม่มีนะครับเห็นไหมไล่มาเลยครับไล่มาเลย อ่าแผ่นเพจค่อนข้างครบชุดครับ แผ่นเพจอีซูอยู่นะตรงเป๊ะประเด็นนะครับคานหน้าไม่เคยเก็บสีมาก่อนนะครับ นี่เลย หม้อน้ำเดิมนะ พัดลมเดิมเครื่องยนต์ครับ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า อ่าเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะประหยัดมันมากๆคันนี้ ข้างขวาครับดูกันหน่อยครับไล่มาเลยนะคานหน้าขวาครับเห็นไหม ตาโคมไฟไม่เคยถอดมาเลยนะสองจุดครับเดิมๆทั้งคัน ไล่มาเลยคันนี้ครับ นี่เลย เนี่ยทั้งคันเลยนะนี่คือโครงสร้างด้านซ้ายด้านขวานะครับเห็นมาชัดเจนว่าไม่มีนะไม่ได้ครบชั้นของชุดครับดิสเบรกครบ อาจจะด้านบนหน่อยฝากระโปรง ขึ้นมาครับข้างบนหน่อยครับฝากระโปรงด้านหน่อยข้างบนเห็นไหมครับรอยนะพอตะเข็บฝากระโปรงนะแผ่นรองทุกอย่างครบชั้นครบชุดเลยคันนี้ เครื่องเดิมสภาพเดิมครับ เนี่ย นะครับดูครับนิ่มนิดเดียวนะ เนี่ยนิ่มนิดเดียวครับ นิ่มมากๆสำหรับคันนี้นะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า อย่างที่บอกลูกค้าสภาพเดิมขนาดนี้ครับเรารับประกันได้นะว่าคันนี้นะรับประกันได้ว่าเครื่องเดิมตัวถังเดิมนะครับ warranty ศูนย์ให้สูงสุดถึงสามปีนะครับซื้อเรามือสองที่แต่ warranty ศูนย์สูงสุดสามปีให้เลยนะแบตเตอรี่เดี๋ยวเปลี่ยนก้อนใหม่ให้นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับซื้อเราน้ำมันเครื่องของของเหลวน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนให้หมดเลยออปชั่นชุดแน่นอนนะและที่สำคัญครับดูคลิปนี้มานะทักมาหาผมได้ผมแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งหนึ่งปี warranty ศูนย์อีกสามปีเป็นไงครับลูกค้าความคุ้มค่าของเรานะ นี่ครับปีสอบอีซูดีแม็กคันนี้นะอย่างที่บอกครับออกป้ายราคาที่แปดแสนกว่าบาทวันนี้ครับผมขายราคาเพียงแค่หกแสนกว่าบาทครับสำหรับคันนี้นะมันที่บอกออกใหม่ได้แค่แคปเตี้ยไปขับนะ หรือแคปสูงก็นิดเดียวนะลูกค้าแต่หาผมได้วันนี้ครับได้ อีซู ดี แม็ก ครับตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ที่ไม่แค่ สองหมื่น โล สภาพเดิมทั้งคัน warranty ศูนย์อีกสามปีฟรีมาชั้นหนึ่งอีกหนึ่งปีเห็นไหมครับความคุ้มค่าใครแนะนำนะแค่นี้มานะแนะนำการไล่มาซื้อรถกับผมนะรับไปเลยครับค่าแนะนำสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทส่วนคนซื้อครับรับส่วนลดไปเลยครับ หนึ่งแสน บาทเหลือเพียงแค่ หกแสนกว่าบาทสำหรับคันนี้ครับสนใจครับลูกค้าทักมาเลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ครับ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สี่หรืออะไรที่แอดบ้านเขียวนะทีมงานผมแอดสี่สี่สี่ได้เลยครับผมแบงค์เสือโต้ครับสวัสดีครับ